สวัสดีครับ พบกับช่อง TOON AUTO CAR วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะ Isuzu D-MAX Cab สองจุดห้า SLX คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ จดทะเบียนปี ห้าสิบ วันนี้ก็เอาใจสายซิ่งกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ คันนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ จากโรงงานครับ สวยงามครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ติดตั้งจากโรงงานเหมือนกันครับ คันนี้ลงแม็กมาให้ด้วยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วครับ ล้อคู่หน้า เก้าจุดห้า นิ้ว ล้อคู่หลัง สิบจุดห้า นิ้วครับ ลาย ที อี สามเจ็ด สวยงามครับ คู่หน้ารัดยาง สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นิ้ว คู่หลังรัดยาง สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นิ้วครับ จัดทรงมาแบบหล่อๆเลยนะครับ ถือว่าลงตัวครับ เดี๋ยวดูรถรอบๆคันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันต่อนะครับ คันนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในถือว่าสะอาดสะอ้านครับ คันนี้แอร์แบ็กจะมีอยู่สองลูกนะครับ อยู่ที่คอนโซลด้านซ้ายหนึ่งลูก และอยู่ที่พวงมาลัยหนึ่งลูกครับ เลนกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโล ถือว่าไม่เยอะครับ ถือว่าไม่เยอะครับ เดี๋ยวเรามาชมความเดิมของตัวรถกันต่อนะครับ เริ่มจากบานนี้กันก่อนนะครับ โอ้ สวยงามครับ ตะเข็บเดิมครับ รอยอาร์ครบทุกเม็ดครับ เดี๋ยวเรามาชมบานซ้ายกันต่อนะครับโอ้บานซ้ายก็ยังสวยงามครับ รอยอาร์ครบทุกเม็ดครับ เครื่องของคันนี้จะเป็น สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ดี ดี ไอ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ห้องเครื่องถือว่าสวยงามครับสะอาดสะอ้านครับไม่เยอะไม่ซึมครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อยู่ตรงนี้นะครับ ครับผม คันนี้ราคาเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ ห้าพันสองร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวด สนใจโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด ห้า รถสวยถูกและดีต้องที่บายพาสออโต้คาร์ ก่อนจบคลิปนี้ทางร้านบายพาสออโต้คาร์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ